เดี๋ยวนี้ใครๆ ก็อยากทำ YouTube ให้มันปังๆ แล้วก็สร้างรายได้กันทั้งนั้นแหละเนาะ แต่โลกของ YouTube มันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ มันเปลี่ยนไปเร็วมาก วันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าจะทำยังไงให้รอดแล้วก็รุ่งในยุคนี้ ทั้งโอกาสใหม่ๆ ที่แบบโห เข้ามาเพียบ แล้วก็ความท้าทายใหญ่ ๆ ที่รออยู่ข้างหน้าครับ คำถามที่สำคัญที่สุดเลยนะ ที่ครีเอเตอร์ทุกคนอยากรู้ คือ แล้วเราจะหาเงินจาก YouTube ในยุคนี้ได้ยังไง ให้มันแบบยั่งยืนน่ะ บอกเลยนะครับคำตอบมันไม่ใช่แค่เรื่องโฆษณาอย่างเดียวแล้วนะ ใครที่ยังคิดแบบนั้นอยู่ ต้องเปลี่ยนความคิดด่วนเลย โอเค มาลุยกันเลยดีกว่า คือการหาเงินจาก YouTube สมัยเนี้ยมันไปไกลกว่าแค่การนั่งรอค่าโฆษณาเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปดูเลยว่ามันมีช่องทางทำเงินเจ๋งๆ แบบไหนบ้าง ที่ครีเอเตอร์รุ่นเก่าๆเขาทำแล้วมัน work จริง แน่ นี่คือ keyword สำคัญเลยนะ เหมือนที่ช่องเสกสรรปั้น YouTube เขาบอกไว้เป๊ะๆเลยว่า ต้องไปง้อเลยในเรื่องของค่าโฆษณา คือยุคนี้เรามีวิธีหาเงินที่มันทรงพลังกว่านั้นเยอะมาก ไม่ต้องไปแคร์ค่าโฆษณาอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว
อ่ะ ลองนึกภาพตามนะ ง่ายสุดๆเลย สมมุติว่าเราเป็นแม่ค้าขายผักอยู่ในตลาด แค่หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปสั้นๆ สอนเคล็ดลับเด็ดๆของเรา เช่น เลือกฟักทองยังไงให้แกงอร่อย อะไรอย่างนี้ แล้วไงต่อ ก็แค่ไปสมัครเป็นนายหน้า Shopee เอาลิงก์ขายเมล็ดฟักทอง อุปกรณ์ทำสวน มาแปะไว้ใต้คลิปเรา แค่นั้นเลย เห็นไหม ความรู้ที่เรามีอยู่หน้าแผงผักทุกวันเนี่ย มันกลายเป็นเงินได้ง่าย ๆ เลยนะ
แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่แบบโคตรทรงพลังเลยนะ คือการเปลี่ยนความรู้ที่เรามีเนี่ย ให้มันกลายเป็นสินค้าดิจิตอล อย่างเช่น e-book ไง นึกภาพตามนะ ถ้าช่องเราสอนเรื่อง AI เราก็แค่รวบรวมทุกอย่างที่เราสอนทำเป็นคู่มือการใช้งาน แล้วเอาไปขายซะเลย หรือถ้าเราเป็นสายทำอาหาร ก็ทำ e-book รวมสูตรเด็ดลับเฉพาะของเราไง work มาก แล้วดูนี่ ตัวเลขนี้จะทำให้เห็นภาพชัดเลยนะ 399 บาท นี่คือราคาอีบุ๊กจากตัวอย่างเมื่อกี้นะ แค่ใช้โปรแกรมง่ายๆแบบ Canva ออกแบบสวยๆ แล้วก็เอาไปวางขายบนแพลตฟอร์มอย่าง MEPS Market จบเลย คิดดูดิ มีคนซื้อแค่ 10 คนก็ได้มาเกือบ 4,000 แล้วนะ นี่แหละอีกช่องทางทำเงินที่แบบน่าสนใจสุดๆ โอเค นอกจากกลยุทธ์ที่ว่ามาทั้งหมดนะ ตอนนี้มันมีคลื่นลูกใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนเกมการทำ YouTube ไปเลย พลิกโฉมหน้าไปเลยนะ นั่นก็คือ YouTube Shorts ครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นโอกาสทองของจริงสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็ก ช่องใหญ่ มีสิทธิ์แจ้งเกิดได้หมด โอ้โห แล้วมาดูความยิ่งใหญ่ของมันหน่อย ตัวเลขนี้คืออะไร นี่คือยอดวิวเฉลี่ยของ Shorts ทั่วโลก ต่อวันนะ ย้ำว่าต่อวัน 70,000 ล้านครั้ง มันคือปรากฏการณ์ระดับโลกไปแล้วอะที่ครีเอเตอร์อย่างเราๆเนี่ยจะพลาดไม่ได้เลยจริง แล้วมันกระทบกับครีเอเตอร์จริง ๆ ขนาดไหน
อ่ะ ข้อมูลล่าสุดเลยนะ ตอนนี้ช่องที่อยู่ในโปรแกรม Partner ของ YouTube หรือ YPP เนี่ย มากกว่า 1 ใน 4 คือมากกว่า 25%อ่ะ สามารถสร้างรายได้จาก Shorts ได้แล้ว และนี่มันแค่ปีแรกเองนะ ที่ระบบนี้เปิดตัว ลองคิดดูสิว่าในอนาคตมันจะโตไปได้ไกลขนาดไหน
แต่ที่มันเจ๋งกว่านั้นอีกนะ คือ Shorts มันไม่ได้ให้แค่เงินจากตัวมันเองไง แต่มันเป็นเหมือนประตูบานแรกที่จะเปิดไปสู่โอกาสอื่น ๆ อีกเพียบเลย คือข้อมูลมันบอกชัดเลยนะว่าครีเอเตอร์ที่ผ่านเกณฑ์เข้าโปรแกรม Partner เพราะ Shorts เนี่ยมากกว่า 80%เลยนะ สามารถต่อยอดไปหาเงินจากทางอื่นได้อีกเยอะมากๆไม่มัก ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาในคลิปยาว Super Thanks หรือแม้แต่การขายของตัวเอง
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก ลองฟังเรื่องนี้จากครีเอเตอร์ไทยของเรา คุณเอวาเรส เขาบอกว่า Shorts เนี่ยทำให้เขาที่เป็นสายเที่ยวคนเดียว ได้กล้าที่จะเปิดใจทำวิดีโอเล่าเรื่องของตัวเองเป็นครั้งแรก โห นี่มันแสดงให้เห็นภาพชัดเลยนะว่า Shorts มันกำลังเปิดโอกาสให้คนหน้าใหม่ๆ ให้เรื่องเล่าในแบบที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ได้ออกมาสู่สายตาคนอื่นจริง ๆ
แต่เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ท่ามกลางโอกาสที่มันดูสวยหรูทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันกำลังมีความท้าทายครั้งใหญ่มากๆ รอเราอยู่ข้างหน้าครับ เป็นเรื่องที่ครีเอเตอร์ทุกคน ทุกคนจริง ๆ ต้องรู้แล้วก็ต้องเตรียมตัวรับมือให้ดี นั่นก็คือนโยบายใหม่ที่จะเริ่มใช้ในปี 2025 นี่แหละ
จำวันนี้ไว้เลยนะ กาปฏิทินตัวโตๆเลย 15 กรกฎาคม 2025 วันนี้จะเป็นวันที่ YouTube จะเริ่มบังคับใช้กฎการสร้างรายได้ชุดใหม่ ที่บอกเลยว่าเข้มข้นกว่าเดิมแบบคนละเรื่อง
แล้วคอนเทนต์แบบไหนแล้วที่จะเสี่ยง อ่ะ มา checklist กันเลยนะ ใครทำแนวนี้อยู่ต้องฟังให้ดีๆเลยนะ 1. คือการเอาคลิปคนอื่นมาใช้ซ้ำๆ 2. คือการใช้เสียงพากย์ AI หรือช่องเล่าเรื่องที่แบบไม่เห็นหน้าคนทำเลย 3. คือคอนเทนต์ที่ดูเหมือนก๊อปปี้จากเทมเพลตมาซ้ำๆ หรือปั๊มออกมาเยอะๆ แต่ไม่มีคุณภาพ และสุดท้ายคอนเทนต์ที่ไปเอาของคนอื่นมา แล้วดัดแปลงแค่นิดๆหน่อยๆ ใครทำแนวนี้อยู่บอกเลยว่าต้องระวังตัวให้ดี คือคำสำคัญที่เราต้อง get ให้ตรงกันเลยนะ คือคำว่าเนื้อหาที่นำกลับมาใช้ใหม่ หรือ reuse content มันหมายถึงอะไร มันคือการเอาคลิปคนอื่นมาใช้ดื้อๆเลย โดยที่ไม่ได้เพิ่มคุณค่าอะไรที่มันสำคัญสำคัญเข้าไปเลย ยกตัวอย่างนะ ถ้าเราเอาคลิปข่าวมาเปิด แล้วเราวิเคราะห์ วิจารณ์ หรือให้ข้อมูลเชิงลึกที่คนอื่นไม่รู้เข้าไป แบบนี้เรียกว่าเพิ่มคุณค่า อันนี้รอด แต่ถ้าเอามาตัดตัดแปะๆเฉยๆ อันนี้แหละครับที่เสี่ยงเต็มๆ โอเค พอเห็นทั้งโอกาสและความท้าทายแบบนี้แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วทางรอดคืออะไร อนาคตของครีเอเตอร์อย่างเราๆ จะเป็นยังไงต่อไป มาดูกันครับ สไลด์นี้คือสรุปได้เคลียร์ที่สุดแล้ว ลองดูเทียบกันชัดๆเลยนะ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือสิ่งที่ YouTube กำลังจะลดความสำคัญลง หรืออาจจะไม่เอาเลย พวกคอนเทนต์ที่เหมือนออกมาจากพิมพ์เดียวกัน เสียง AI ทั่วไป การเอาคลิปคนอื่นมาใช้ซ้ำๆ ส่วนฝั่งขวาคือสิ่งที่ YouTube ต้องการ และจะดันสุดตัวเลย นั่นก็คือคอนเทนต์ที่เป็นต้นฉบับ มีความเป็นตัวของตัวเอง ใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไป และที่สำคัญคือต้องเพิ่มคุณค่าให้กับคนดู
เพราะฉะนั้นทางรอดในยุคนี้มันก็คือการเอาสองอย่างมารวมกันครับ คือความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นของเราจริง ๆ บวกกับกลยุทธ์การหาเงินที่หลากหลาย จะหวังพึ่งอย่างใดอย่างหนึ่ง บอกเลยว่าไม่รอดแล้วในยุคนี้
และสุดท้ายจริง ๆ อยากจะทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ ในยุคที่ AI มันทำคอนเทนต์ได้แทบทุกอย่างแล้ว อะไรคือความเป็นต้นฉบับที่แท้จริงของเรา คุณค่าที่มาจากตัวตนของเราจริง ๆ ที่ไม่มีใครหรือไม่มี AI ตัวไหนจะเลียนแบบได้ บางทีคำตอบของคำถามนี่แหละ อาจจะเป็นกุญแจดอกที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้ช่องของเราอยู่รอดได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ก็ได้